ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวลิปมันหรือว่าลิปบาล์มลิปออยล์กันนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวที่ดิฟหยิบมารีวิววันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าหมุน หมุนถูกฝั่งหรือเปล่า นี่นะคะ เขาจะเป็น MILA Color Magic Lip Oil นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากนะคะ โดยไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะเนาะ แล้วก็แท่งเล็กๆ แล้วก็ทำให้ริมฝีปากเนี่ยดูสุขภาพดีหลังจากการทาแล้วด้วยค่ะ ซึ่งแท่งของเขาก็มีความน่ารักประมาณนี้แล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาลองสวอชสีกันเลย ขออนุญาตสวอชทิ้งไว้บนมือก่อนเนาะ เพื่อให้ได้ดูสีกันนะคะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนะคะ เผื่อแบบว่าเขาใช้เวลาในการเปลี่ยนสี แต่ดิบรู้สึกว่าจากที่แบบดูมาก่อนจะสั่งซื้อดิบรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาไม่ได้แบบเปลี่ยนสีเวอร์เวิร์นอะไรขนาดนั้นนะทุกคน ยังไงเดี๋ยวเรามาลองเช็ดริมฝีปากกันก่อนเลยนะคะ เช็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเช็ดแห้งด้วย เมื่อกี้ใช้ทิชชู่เปียกนะคะ นี่ก็จะเป็นสีปากของดิบนะคะ แล้วก็เราจะทาไปบนริมฝีปากเลย เขามีกลิ่นขนมขนมด้วยค่ะทุกคน เหมือนขนมตอนเด็กที่เราแบบเคยกินเลย <laughs> ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเขาเล็กๆ แล้วก็พกพาสะดวกดีนะคะ แล้วก็สีที่ทาบนมือไปอ่ะแทบไม่มีสีเลย แทบไม่มีเลยนะคะ แล้วก็บนริมฝีปากเนี่ยดิบก็แทบจับสีของเขาไม่ได้เลยเหมือนกัน คือเหมือนกับเขาเปลี่ยนสีแค่แบบละเลื่อมากจริงๆอ่ะทุกคน แต่ว่าถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าตรงขอบปากขวดอะค่ะ จะมีความเป็นชมพูชมพูที่เป็น feel ลิปมันเปลี่ยนสีจริงๆ แต่ว่าพอทาลงบนมือแล้วสวอชลงบนมือแล้ว เขากลับไม่ได้มองเห็นสี อืม ไม่ได้มองเห็นสีเลยนะคะ ก็น่าจะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ ใครที่รู้สึกว่าชอบความเป็นธรรมชาติแล้วได้การบำรุงริมฝีปากด้วย ดิบรู้สึกว่าอันเนี้ยอาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีลิป matte ติดตัวแล้ว ช่วงนี้ไม่ฮิตทาลิป matte แล้วไม่อินกับลิป matte แล้วอยากได้ความ gloss ความ oil ความบำรุง ตัวนี้เอาไปทา top ช่วยได้นะคะ เขาเหมือนการทาลิปมันปกติมากๆนะคะ ถ้าดิบจะแบบเมมเอาความมันออก ก็เห็นปะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าแบบมันยังมีความชุ่มชื้นที่มองให้เห็นอยู่อ่ะเมื่อกี้เหมือนเหลือบๆเหมือนจะเห็นสีชมพู แต่ว่าพอตอนเมมออกไปแล้วก็ไม่ได้มีสีเลยค่ะ ออกไปแค่ความมันอะเหมือนเขาแทบจะไม่ได้มีสีละเลื่อนเลย แต่เขาบอกว่ามันให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งแท่งหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า บาทนะคะ ใครที่สนใจลองเอาชื่อรุ่นแล้วก็แคปภาพไป search อินเทอร์เน็ตดูได้เลยนะคะ หรือว่าเขียนเป็นลิปออยยูนิคอร์นดิคิดว่าก็น่าจะเจอแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบทาลิปมันเหมือนกัน หรือว่ากำลังสนใจลิปอยู่เหมือนกันก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ อยากให้ดิปรีวิวอะไรหรือว่ามีอะไรติชมตรงไหนก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ดิปขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ